ทักได้เลยค่ะ 3 แถม 1 นะคะ 1199 นะคะ ขอให้เฮงๆปังๆทุกๆบ้านนะคะ อันนี้แหละเคล็ดลับนะคะทุกคน แต่ก่อนที่เราจะไปรวยเรื้อรัง รวยยั่งยืน ต้องมีความรู้ไปด้วยนะคะ ต้องมีความรู้ไปด้วย ต้องมีจิตใจที่เบิกบานไปด้วยนะคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีทาน มีศีล มีภาวนา โชคดีค่ะ บุญหนุนนำค่ะ ได้ทรัพย์มา เราก็สามารถที่จะต่อยอดทรัพย์นั้น ให้งอกเงย ให้งดงามออกดอกออกผลได้ แต่ถ้าหากตราบใดก็ตามที่ทำบ้าง ไม่ทำบ้าง ได้โชคมา เราก็ไม่สามารถที่จะรักษาทรัพย์นั้นไว้ได้ แล้วก็จะกลับไปเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่ สาธุขอให้โชคดีเถิด ให้ถูกอีกเถิดนะคะ มันก็จะอยู่ในวังวนอย่างเงี้ย ไม่เติบโตสักที จะดีกว่าไหม จะรวยต้องรวยจริงๆ รวยแบบเหลือกินเหลือใช้ให้เป็นตำนานของครอบครัว ให้ลูกเราได้รู้สึกว่าโคตรโชคดีเลยที่มีเราเป็นพ่อเป็นแม่ ให้พ่อแม่เราภูมิใจว่าโคตรโชคดีเลยที่มีเราเป็นลูก มันดีกว่าไหมที่เราอะได้เป็นตำนานของครอบครัวเราจริงๆ